สวัสดีครับวันนี้พวกผมสัตว์เก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อาจจะเปิดมาดูแปลกๆนะนะก็จริงๆผมจะ warm ก่อนนะครับแล้วค่อยไปลง rank นะก็ดันเจอปาร์ตี้อย่างตึงนะครับผมคือกะจะมา warm ไงแต่เจอปาร์ตี้โหดมากนะครับผมทั้ง win rate ด้วยนะครับผมแล้วก็อดีตร้อยดาวกันทั้งนั้นเลยนะครับผมเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวก่อนผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูกคุ้มๆเติมปุ๊บเข้าปั๊บเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
Welcome to Mobile Legends! Good game! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
แล้วตอนนี้นะครับโลมไปดูก่อนนะว่ามาที่เขาจบบัฟไหนนะ โอเคครับเขาไม่เริ่มม่วงนะเมื่อกี้ไทเกียวไปเช็คแล้วนะครับเขาไม่เริ่มม่วงนะ เขาเริ่มส้มนะครับผมแปลว่าจบม่วง จบล่างครับเกมนี้ เรานี่คือโดนเปิดแน่นอนครับ ตอนนี้เรายังยืนชนได้อยู่นะแต่พอตอนลิงโทโดนขโมยหรือว่าโดนเอาไปเนี่ยเราดูได้ใน minimap นะครับผมถ้ารีโทหายนี่ก็คือเรียบร้อยครับควรถอยได้แล้วนะแต่จริงๆก็คือไม่ควรห้าวนะครับ อันนี้ไทเกียวรู้นะครับว่าเขาจะจบล่างนะมารอเลยนะ
環境に恵まれない。
เอาแล้วรีโทหายไปแล้วครับผม พยายามมอง minimap ให้เยอะนะครับเล่น carry นะเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่โดนล้วงง่ายมากนะครับ และยิ่งเป็น Melissa ด้วยนะครับตีใกล้จัด
しよっか。
และมาทิด้ามาก่อนเลยครับมาเช็ค แล้วจะตาย โอ้โห โดดสองเกาะมาโอ้โหแล้วมาอีกแว็ก โอเคครับแว็กซาน่ามา slow ไปก่อนครับ ดีนะโดน nerf skill หนึ่ง ไม่งั้นนี่โดนไปแล้วครับเมื่อกี้ แล้วดูทรงน่าจะมาโถมหมดนะ
私が死んでも、私だけが生き残っても、
เนี่ยดูจากมาทิวด้านะครับไม่กลับนะ
明るい未来はなかったわ。
เล่นต่อนะครับ เหมือนจะเอาเราสักตัวนะ เข้าลึกจัดครับถ่ายฟิกมาจังหวะนี้มาทิศรอเลยเมื่อกี้
いつか会えたら、
แล้วมาสี่ครับ
あの時言ってたお店、
พยายามหลบ skill แว็กครับโอเคครับหลบได้
連れてって。
แต่เลือดเขา low ไงจริงๆควรถอยนะเรียบร้อยครับอลูกาเราปิด คือเมื่อกี้คือเขาเสี่ยงไงนะคือลุ้นว่าเราจะปิดเขาก่อนหรือว่าเขาจะปิดเราก่อนนะครับ เอเทลจะยิงอลูกานะ ยืนบังให้เรียบร้อยครับแว็กปิดให้ สวยครับ มินเซตามาด้วยเหรอ โอ้มินเซตาลงมาเลยนะครับ จริงๆ อี พี ลงมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียป้อมทองนะครับ มันจะทำให้เบเนเราเกิดนะครับ โอเคครับเราได้เต่าตัวแรกนะ เงินเรานำนะครับอันนี้คือต้องระวังนะเขาน่าจะมานะครับมาปิดหมดนะ
呪いの気配。
แล้วเราเดินแหลมไปนะครับไทเกียวเราดักอยู่นะอ้าวเรียบร้อยแล้วมาครับ ไทเกียวเราก็รอจังหวะนี้อยู่แล้วนะ สวยครับได้มาทิวด้ามาตัวหนึ่ง
ありがとう。
เมื่อกี้ไทเกียวเราดักรอเลยนะ เหมือนรู้ว่าเขาอยู่นะฮะ จริงๆคือเงินเราค่อนข้างเยอะนะครับเขาเลยมากดเราก่อนนะ เพราะ carry เนี่ยควรโดนกดอยู่แล้วนะเพราะว่าทิ้งไว้ late game อะ Melissa แรงนะครับ รูดโหดมากนะ Melissa แต่ต้นเกมนี่คือถ้าโดนกดได้นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ Melissa ระยะตีสั้นจัดนะครับ ถึงจะมีตุ๊กตามาช่วยก็เถอะนะ โอเคครับยังได้เงินนะ
スカウトされたらどうしよう。
มาทิวด้ามา
私が
โอเคครับอลูกาดได้
だけが生き残ったら明るい未来はなかった。
โอ้โหแล้วมาทิตวิ่งมาเลย อันตีก่อน
こっちは見せてなかった。
แล้วโถมหมด โดนรั่วไปก่อนครับ
お腹減ると機嫌悪いの知ってた。
จังหวะนี้สาม สักตัวไหมโอ้โหไม่ได้ครับต้องถอย และอันตีมาทิตหมดแล้วนะ ตอนนี้รอคลิปทองครับ
あの村にいたら私は死んだも同然。
และอลูกาดเรียกรวมเต่าครับ แต่เราต้องเอาคลิปทองกันนะถึงจะไปได้นะครับ
我慢比べしよっか。
แต่จังหวะนี้ยังไงเอาโดนนะไอดีเทลอย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้น่าจะเห็นนะเพื่อนเขาน่าจะเช็คให้แล้วนะครับ แต่เดินมาอยู่ดีนะ สวยครับได้เต่า เราก็ยืนตีครับตรงนี้คือฟรีนะ พยายามหามุมยิงนะครับ
私は強くなるんだ。そのためなら何だって。
Launch attack!
Understood.
ตอนนี้ฟาร์มเอา item ก่อนนะครับผม
私が私であるためだもの。
Killing spree! Battle spell in cooldown.
บอกเพื่อนนะว่า spell รีอยู่นะครับส่วน ultimate มีแล้วนะ
いつか会えたら、
ดีเทลไม่อยู่นะครับเช็คป่า
あの時言ってたお店、連れてってね。
อ่าแล้วอยู่ในป้อมครับไอเกียวเตรียมไถและเรียบร้อยครับ
我慢比べしよっか。
ไอเทลตานี้คือน่าจะโมโหจัดนะครับโดนแบบหนักๆเรียกว่าจัดให้เต็มที่
Ally has been Initiate retreat.
เขาไป roam เลน อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเลน อี เอ็กซ์ พี เขาเสียหนักนะครับก็เลยทำให้เลน carry นี่คือโล่งนะเลนทอง
私は強くなるんだ。
แต่ได้ป้อมหรือเปล่าป้อมกลางโอ้โหแล้วมาเลยครับมินซิตาเพื่อนเราตายสองนะครับนี่คือถอยก่อนนะตายสองนี่คือเราจะเข้าโหมด safe ทันทีนะครับ
会えたら、あの時言ってたお店、
โผล่สองครับโผล่สาม
連れてってね。
โผล่สี่ครับมาที่ถ่ายตัวเดียวนะแล้วก็เต่าครับน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเต่าเกิดแล้วโอเคครับเปิดเลยนะมาทิศโผล่สามครับแว็กหายเปิดสวยครับไอดีเทลมาไม่ทันนะเมื่อกี้สวยครับเรายิงฟรีเมื่อกี้ได้ตอดไปเยอะนะจาก skill สองนะครับเอาเรียบร้อยโดน slow ไปก่อนไอดีเทลอ่าแล้วแว็กมันไม่รอดนะตรงนั้นน่ะเราตีผ่าน skill สองได้นะครับเรียบร้อย mage แรก roam ไป
あの村にいたら私は死んで
โผล่สองครับศัตรูเพิ่งตายแล้วก็เกิดนะอันนี้คือเราเล่นลึกได้นะครับไอดีเทลน่าจะมานะเอาแล้วมาอย่างนี้โดนนะครับอือหือต้อง ulti หนีนะไม่งั้นเรียบร้อยครับโผล่สองครับเลนล่าง
私が私であるためだもの。
สาม บนหนึ่งครับอ้าวเรียบร้อยแว็กตัวเดียวนะยังไม่โผล่แต่น่าจะอยู่ใกล้ๆกับมาทิวด้านะครับเมื่อกี้โอเคครับไปเติมนะไปเติมบนโอเคอันนี้เหลือสองคนนะเราตีบ้านได้เลยครับเล่นลึกได้เลยนะเพราะแว็กไม่อยู่นะครับ เราไค้ไปครับ แล้วเพื่อนเราตายสองถอยเลยนะ
私が死んでも、私だけが生き残っても、明るい未来はなかったわ。
เราจะเข้าสู่โหมด save ทันทีนะครับผม ไป creep ล่างเยอะ เดี๋ยวทำ wave ก่อนครับเช็คก่อน
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた？
โอเคครับไม่มีใคร มีสิทธิ์มาดักตัวนั้นได้ไหมมีนะครับ แต่ก็นะ ยากนิดหนึ่งครับ ต้องเดินอ้อมมานะ
Our turret has been
แต่ก็เป็นไปได้หมดนะครับ ถ้าเจอแผนแบบเหลี่ยมมากๆเงี้ย โอเคครับ มาทิศโผล่ โผล่สามครับ น่าจะอยู่แถวนี้หมดเลยนะ เตรียมตัวหลอด เรายืนรอจังหวะครับ
私ってつくづく環境に恵まれないのね。
อยู่ตรงนี้ห้าเลยนะ เรารอครับ ศัตรูเขาไม่ได้เช็คป่านี้นะ เรียบร้อยครับ แล้วจังหวะนี้มุมเรายิงเลยนะ โอ้โห จะตายหมดนะเมื่อกี้ ถอยมาก่อนนะ แว็กซนาเล่นครับ แล้วรอเพื่อนเข้าฮะ ลูกาดดักอยู่ อาทิตย์เรียบร้อยครับ โดนอติเราขัดไปนะ โอเคครับ สวย อลูกาดเล่นหลังนะ แล้วจังหวะนี้คุ้มนะครับ หลอดได้นะ ป่าเขาตุยนะครับ ถ้าป่าเขาตุยนี่คือหลอดสบายเลยนะ
呪いの気配。
แล้วแบ็คเดินอ้อมครับ เหมือนจะมาเอานะ แต่จริงคือควร save นะครับ ป่าไม่อยู่แล้วนะ ถามว่ามันมีโอกาสได้ไหมมันมีโอกาสได้นะครับ คือมันลุ้นเอานะ ห้าสิบห้าสิบนะครับ แต่เขามีมือฟาร์มไง โอกาสได้มันก็มีแต่ต้องรอแบบป่าเราพลาดนะครับ
そのためなら何だって。
ซึ่งมันเป็นไปได้ด้วยนะ ป่าพลาด ตัด buff ครับ
ロマンクラブしよっか。
สวยครับแว็ก เขาเดินมาเอา buff กันสามคนนะจะเดินมาเช็คนะครับ
私が死んでも、
แต่ไม่ได้เช็คก่อนนะจริงๆคืออย่างเงี้ยคือโดนแน่นอนครับ
私だけが生き残っても、明るい未来はなかったわ。
มาทิตน่าจะเอา skill สองเข้านะตรงป่า เพราะว่ายังไงก็โดนร้อยครับ ตูเขามาดักก่อนนะ เสียป้อมกลางเสียพื้นที่เล่นนะครับ
いつか会えたら、あの時言ってたお店、
ป่านี้คือกลายเป็นของเราโดยสิ้นเชิงนะครับผม
連れてってね。
เอาเรียบร้อย อินซิตาดึงไทเกียวไป ปิดก่อนเลยครับ มาทิวด้าก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้โห อันตีสวยครับแว็ก โอ้โห แต่ไม่ได้ เสียดายจัด อือหือ แล้วโดนดึง โดนแว็กดึงอีก ขัดกันสนุกสนานครับ เงินเรานำโด่ง
されたらどうしよう。
ต้องบอกว่าตอนนี้เขาไปพลาดตรงข้างล่างด้วยนะครับที่เสียให้ไทเกียวไปนะ คือจังหวะอ่านเกมคือน่าจะยากจัดนะครับเมื่อกี้เขานึกว่าเราไม่มีคนมานะแต่ไทเกียวเราดักรออยู่แล้วนะครับ
私は私であるためだもの。
โหห้าครับอันนี้คือเขาทำอะไรได้ยากนะอ้าวพลาดครับจังหวะนี้ เสร็จเลยครับพลาด มาทิตน่าจะเอา skill สองเข้ามาเช็คนะ buff เข้าอีกเจ็ดวิครับ ตายสองครับ คือตอนนี้คือบ้านเขาคือเขากันแต่บ้านแล้วนะ ออกมาข้างนอกคือยากครับ ถึงไทเกียวไปอีก ถ้าถ่ายไม่โดนครับไม่เป็นไร ห้าสิบวิครับหลอดมา
呪いの
จังหวะนี้คือเราควรรอหลอดนะครับ
我慢比べしよっか。
โอเคครับผมได้กันกายภาพนะ
あの村にいたら私は死んだも同然。
แว็กเราไปดักอะไรตรงนู้นนะ <laughs> หลอดจะเกิดครับเขาจะโซนพื้นที่ตรงหลอดนะ และดึงเช็คแน่นอนครับ
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた？
มิซิตาเดินมาอย่างนี้ หลอดสิบวิเท่านั้นครับ set item รอเลย จะได้ใช้หรือเปล่าหมายถึงเงินเราเนี่ยจะถึงซื้อหรือเปล่านะครับ เคลียร์ wave ก่อนครับดัน wave สูง การทำ wave นี่คือสำคัญมากๆนะ จริงๆเลนล่างเบนีไปทำได้นะครับแล้วก็รอจังหวะก่อนนะ แบบว่าบอกเพื่อนว่าอย่าเพิ่งรีบเปิดอะไรเงี้ย แต่ก็นะไม่ได้มาด้วยกันนะครับการสื่อสารนะ
まだ
สำคัญนะครับผม
は見て。
สวยครับ ได้ป่าแล้วนะ เรามีสตาร์เข้าลึกนะครับเมื่อกี้ โอ้โหแล้วเกือบโดนแว็กซ์น่าปิด วาง skill สองเนียนๆเลยครับ เอาแล้วเบเนเราตายหลอด
私ってつくづく環境に恵まれないのね。
คือจังหวะเมื่อกี้คือเขาไม่น่าเสี่ยงเลยนะเพราะว่าเล่นยากนะครับจังหวะฝืนนะ คือถ้าจะเอาให้ชัวร์ควร def กันอยู่ในบ้านนะแล้วก็ไปเคลียร์หลอดนะครับ เพราะออกมาเนี่ยมันมีสิทธิ์ได้ก็จริงนะแต่ก็เหมือนฝืนนะครับ โอกาสเสียมันเยอะกว่านะ แต่ถ้าได้มันก็คุ้มนะครับผม
私が私である限り。
ไอดีเทลเขาพยายามตามเงินเราอยู่นะ เก้าพันสองร้อย นะเมื่อกี้ แต่มาทิตจะเอาเรา เอายังไงมาทิต จะแลกเลยเหรอ แล้วมาทิตจะแลกครับเรียบร้อยอันนี้คือลึกนะครับมาทิตลึกมากเมื่อกี้ และเสีย skill หมดแล้วด้วยนะครับ เอาหลอดเข้าบ้านอย่างนี้เรียบร้อยครับตีป้อม กด ulti แล้วครับ โอ้โหแล้วแว็กขัดสวยจัด skill ลงหลังอย่างเดียวครับ โดนสามทางครับอย่างนี้เล่นยาก สวยครับปิดก่อนนะครับมาทิวด้า ไปครับอีกตัว เรียบร้อยเดินมาเรียงอันนี้ก็จบครับ จี จี ต้องบอกว่าไปพลาดช่วงต้นเกมนะครับโดนเราต้นเกมนะเหนื่อยเลยนะครับ จี จี ครับผม ต้องบอกว่าตึงจัดนะครับต้นเกมมาสี่จะเอาเราเลยนะถ้าหลบ skill แว็กไม่ได้คือโดนแล้วนะครับตอนนี้ทำ damage ไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็แทงไป สี่หมื่น นะตีป้อมไป หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับก็ต้องบอกว่าตัวพี่แกนี่คือตีแรงจริงๆนะครับแล้วก็ต้นเกมนะครับพยายามแบบเก็บตังค์ก่อนนะรอก่อนนะครับ Melissa คือเข้าไปไล่บวกนี่คือไม่ได้นะโดนล้วงมาก็จบนะครับคือถ้ามากับเพื่อนได้เป็น roam เนี่ยจะดีมากนะผมช่วยกันช่วยอะไรนะเพราะว่ารู้ทั้งรู้อ่ะอาจจะตายในป้อมก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่นี่ Melissa นี่คือไล่ยิงแน่นอนครับผมแต่ก็ข้อเสียก็คือตีค่อนข้างใกล้นะระยะการโจมตีนะครับก็อาจจะโดนเขาปิดไปได้ง่ายๆนะแบบว่าวิ่งไปยิงเขาสุดท้ายตุยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.